Back to the Future Part 2 คือภาพยนตร์ภาคต่อลำดับที่ 2 ในแฟรนไชส์ที่ถูกสร้างออกมาสานต่อความสำเร็จของภาคแรก แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานถึง 4 ปีแล้วก็ตาม รวมไปถึงเรื่องราวอุปสรรคในการสร้างที่มากมาย แต่ท้ายสุดแล้วเรื่องราวการผจญภัยของมาร์ตี้และด็อกบราวน์ก็จะยังคงดำเนินต่อไป โดยมีแผนการสร้างไปถึงภาคที่ 3 เพื่อจบไตรภาคให้สมบูรณ์แบบอีกด้วย นั่นเลยทำให้ในวันนี้เราเลยอยากจะพามาดูว่าในภาพยนตร์เรื่อง Back to the Future Part 2 ปี 1989 จะมีข้อเท็จจริงอะไรที่น่าสนใจ และคุณอาจจะยังไม่เคยรู้กันบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันเอาไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญของภาพยนตร์ หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชม ก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ Nike Max รองเท้าผูกเชือกได้เอง แถมยังมีไฟในตำนานอย่าง Nike Max ที่มาร์ตี้สวมใส่มันในเส้นเวลาปี 2015 ซึ่งถือว่าเป็นโลกอนาคตในภาพยนตร์นั้น ก็จะถือว่าเป็นรองเท้าที่ได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบ มาจากทิงเกอร์เฮดฟิลด์อดีตนักกีฬาแชมป์รัฐ และดีไซเนอร์ในตำนาน ผู้คิดค้นรองเท้าไนกี้รุ่น Air Max Jordan ซึ่งถือว่าเป็นรองเท้าขายดีตลอดกาลในตลาดโลกเลยก็ว่าได้ และแม้รองเท้าคู่ที่ใช้เข้าฉากในเรื่อง Back to the Future ภาค 2 จะเป็นเพียงรองเท้าอัตโนมัติแบบหลอกที่แท้จริงแล้วต้องอาศัยคนดึงเชือกอยู่ด้านหลังกล้อง แต่ในปี 2015 ไนกี้ก็ได้ทำการเปิดตัวรองเท้ารุ่นนี้ออกมาแบบ Limited Edition เพียง 89 คู่ทั่วโลก เพื่อหารายได้สนับสนุนให้กับมูลนิธิไมเคิลเจฟ็อกซ์สำหรับผู้ป่วยโรคอัลไซเมอร์ และโรคพาร์กินสัน โดยโปรเจกต์นี้ก็เป็นการทดลองตลาดเพื่อปลุกกระแสรองเท้าแบบผูกเชือกได้เองจากภาพยนตร์ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดตัวรองเท้าผูกเชือกอัตโนมัติรุ่นสมบูรณ์แบบครั้งแรกของโลก อย่าง HyperAdapt 1.0 ในปี 2016 ส่วนรองเท้าที่ไมเคิลเจฟ็อกซ์สวมจริงๆในภาพยนตร์แม้ว่าจะเหลือเพียงข้างเดียว และมีสภาพที่ทรุดโทรมลงไปมากแล้ว แต่มันก็สามารถถูกประมูลไปได้ ในราคาที่สูงถึง 92,100 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 3,370,000 บาท ครอบครัวตระกูลวิลสัน เมื่อมาร์ตี้และด็อกรวมไปถึงเจนนิเฟอร์ เดินทางมาถึงปี 2015 แล้ว ป้ายของฮิลวาลีจะบ่งบอกว่านายกเทศมนตรีคนปัจจุบัน ก็จะเป็นโกลดี้วิลสันจูเนียร์ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นลูกชายของนายกเทศมนตรีในสมัยของมาร์ตี้ อย่างโกลดี้วิลสันที่ปรากฏตัวออกมาแล้วในปี 1955 เขาจะทำงานอยู่ในร้านอาหารที่จอชแม็กฟลายได้เข้าไปนั่งอยู่บ่อยๆ แต่นอกจากทั้งสองพ่อลูกแล้ว สมาชิกคนอื่นในตระกูลนี้ก็จะยังปรากฏตัวออกมาด้วย อย่างโกลดี้วิลสันที่ 3 ที่ปรากฏตัวออกมาในโฆษณา Hover Conversion ซึ่งเป็นบริษัทที่คอยติดตั้งระบบการบินให้กับยานพาหนะในยุคนั้น ภาค 19 ในช่วงปี 2015 เราจะสามารถสังเกตเห็นโฆษณาภาพยนตร์เรื่อง Jaws ภาคที่ 19 ปรากฏออกมาได้ด้วย พร้อมกับเทคโนโลยีโฆษณาแบบ 3D ที่กลายเป็นเรื่องปกติในยุคปัจจุบันนี้ไปแล้ว โดยในช่วงที่ Back to the Future Part 2 เข้าฉายไปในปี 1989 ในโลกของความเป็นจริงของเราช่วงเวลานั้น Jaws จะมีการสร้างภาคต่อออกมาถึงภาค 4 แล้ว แถมในโฆษณาของ Jaws ภาค 19 ก็จะยังมีชื่อของผู้กำกับเป็น Max Spielberg ชื่อจริงของลูกชายคนแรกของ Steven Spielberg ที่เกิดในปี 1985 ปรากฏออกมาด้วย คาเฟ่ยุค 80 ร้านคาเฟ่ Lou's Diner เวอร์ชันปี 2015 ที่มาร์ตี้ได้เดินเข้าไป ก็ถือว่าเป็นร้านที่ถูกตกแต่งออกมาในธีมยุค 80 ซึ่งเป็นยุคที่มาร์ตี้จากมาได้แบบชัดเจนมากๆ ทั้งการเปิดเพลงของไมเคิลแจ็กสัน มีการสั่งอาหารจากโปรแกรมจำลองใบหน้าคนให้ออกมาเป็นไมเคิลแจ็กสัน อดีตประธานาธิบดีโรนัลด์เรแกน และยังมีรูฮุลเลาะห์โคไมนี อดีตผู้นำสูงสุดแห่งอิหร่าน ซึ่งเสียชีวิตไม่กี่เดือนก่อนที่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะเข้าฉาย และยังมีรายการทีวีในช่วงยุค 80 หลายรายการ อาทิ Taxi Oprah Family Ties และ The Smurfs รวมไปถึงตู้เกมอาร์เคดจากยุค 80 อีก 2 เครื่องตั้งอยู่ด้วย Louis Aerobic Fitness Center ในช่วงปี 2015 เราจะสามารถเห็นชายหญิงสองคนกำลังปั่นจักรยานออกกำลังกายอยู่ในร้านคาเฟ่ด้วย ซึ่งนี่จะเป็นการอ้างอิงไปถึงเทรนด์ออกกำลังกายที่ยังคงได้รับความนิยมอยู่เหมือนเดิม ไม่ต่างจากตอนที่มาร์ตี้ไถสเก็ตผ่านศูนย์ออกกำลังกาย Louis Aerobic Fitness Center ในช่วงปี 1985 เลยแม้แต่นิด แถมเจ้าของฟิตเนสในช่วงปี 1985 และเจ้าของคาเฟ่ในปี 2015 ก็ยังเป็นลูเหมือนกันอีกด้วย คล้ายๆกับการทำธุรกิจครบวงจรทั้งการกินและการออกกำลังกายไปในตัว
Vegetables? I mean, why not try the Springsteen?
เด็กที่ปรากฏตัวออกมาในช่วงที่มาร์ตี้เล่นเกม ขณะที่มาร์ตี้กำลังโชว์ทักษะการเล่นเกม Wild Gunman ที่เป็นวิดีโอเกมแนวยิงปืนสำหรับคอนโซล Famicom ในปี 1984 และคงจะเป็นเกมตกยุคไปแล้วในปี 2015 แถมในตอนนั้นเกมนี้ก็ยังไม่เคยถูก port ลงตู้อาร์เคดจนทีมงานต้องมาดัดแปลงผลิตตู้เกมด้วยตัวเอง ในฉากดังกล่าวมันจะมีอีกเรื่องที่น่าสนใจ ก็คือเด็กชายสวมหมวกสีเขียวที่เดินเข้ามาดูก็จะได้ว่าที่นักแสดงชื่อดังอย่างอไลจาวูดในช่วงวัยเด็กมารับบท ซึ่งมันเป็นช่วงก่อนที่เขาจะโด่งดังแบบสุดขีดจากแฟรนไชส์ The Lord of the Ring แถมเราก็จะยังได้รับรู้ข้อมูลจากบทสนทนาของพวกเขา ว่าเกมในยุค 2015 ส่วนใหญ่จะควบคุมด้วยเสียงหรือการเคลื่อนไหวแทน การถือจอยปืนมาเล่นเกมของมาร์ตี้จึงกลายเป็นเรื่องที่ล้าหลังมากๆ Pitbull Hoverboard Pitbull Hoverboard ของกริฟซึ่งเป็นลูกหลานของบิฟแต่เดิมนั้นมันจะถูกตั้งชื่อเอาไว้ว่า Mad Dog เพื่อสื่อถึงบรรพบุรุษของเขา ที่จะปรากฏตัวออกมาใน Back to the Future Part 3 ปี 1990 แต่ทีมงานก็ได้ตัดสินใจเปลี่ยนเป็นพิทบลูแทนเพื่อทำให้บิฟทั้ง2 generation มีความแตกต่างกันมากกว่าเดิม Antique Shop ในเส้นเวลาช่วงปี 2015 ร้านขายของเก่าหรือ Antique Shop ที่มาร์ตี้เข้าไปซื้อหนังสือปูมกีฬา Gray Sport Almanac ก็จะมี Easter egg ซ่อนอยู่หน้าร้านเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นแจ็คเก็ตยี่ห้อ Guess ที่มีเข็มกลัด Art in Revolution ซึ่งเป็นชุดเดียวกับที่มาร์ตี้ใส่ในภาพยนตร์ภาคแรก ม้วนวิดีโอ VHS Jaws ซึ่งกำกับโดย Steven Spielberg ผู้อำนวยการสร้างของ Back to the Future และกล้องถ่ายวิดีโอ JVC แบบเดียวกับที่มาร์ตี้ใช้เพื่อบันทึกการทดลองการเดินทางข้ามเวลาของด็อกบราวน์ในภาพยนตร์ภาคแรก รวมไปถึงยังมีตุ๊กตา Who Framed Roger Rabbit ปรากฏออกมาอีกด้วย
In dust. We have a quaint little piece from the 1980s. It's called a dustbuster.
เบาะแสถึงยุคคาวบอย นอกจากเกม Why Gunman ที่จะใบ้เบาะแสออกมาว่าภาคต่อไปมาร์ตี้ต้องไปดวลปืนในยุคคาวบอยแล้วนั้นเสื้อเชิ้ตสีเหลืองของด็อกก็จะมีรูปรถไฟปรากฏออกมาด้วย เพื่อสื่อว่าทั้งสองจะต้องไปอยู่ในยุคเครื่องจักรไอน้ำและต้องไปพัวพันกับอุปสรรคเกี่ยวกับรถไฟ โฆษณาศัลยกรรม ในปี 1985 ที่มาร์ตี้เดินทางกลับมาด้วยความผิดพลาด จนเขาต้องไปจมอยู่ในโลกที่สกปรกและโสมมมากๆ แถมแม่ของเขาอย่างลอเรนก็ยังถูกบังคับให้แต่งงานกับบิฟหลังจากที่จอชนั้นเสียชีวิตลงไป แต่ที่พีคกว่านั้นก็คือลอเรนในเส้นเวลานี้จะทำการศัลยกรรมหน้าอกเพิ่มเข้ามาด้วย โดยเราจะสามารถสังเกตถึงเทรนด์เหล่านี้ได้จากโฆษณาบริษัทศัลยกรรมพลาสติกที่มีชื่อว่า Bottoms Up ที่ได้นำเสนอการปลูกถ่ายเทียม 2 ประเภท โดยเป็นส่วนหนึ่งของข้อเสนอพิเศษ 2 จ่าย 1 อย่าง The Super Inflatable Tit และ The Headlight Tit ที่เกี่ยวข้องกับหน้าอกของผู้หญิงหมดเลย มาลีนแม็กฟลายในตอนที่มาร์ตี้เดินทางไปที่บ้านของเขาในปี 2015 เราจะได้พบกับลูกสาวของมาร์ตี้และเจนนิเฟอร์อย่างมาลีนแม็กฟลายที่เป็นน้องสาวของมาร์ตี้แม็กฟลายจูเนียร์ปรากฏออกมาด้วย และก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมเธอและพี่ชายถึงมีใบหน้าที่เหมือนพ่อมากๆ นั่นก็เป็นเพราะว่าตัวไมเคิลเจฟ็อกได้ลงมารับ2บทบาทนี้ควบไปด้วยเลยนั่นเอง ดักลาส เจนิดัลส์ตัวละครดักลาส เจนิดัลส์ที่ปรากฏตัวออกมาวิดีโอคอลกับมาร์ตี้ในบ้าน นอกจากเขาจะเป็นหนึ่งในเพื่อนสมัยเด็ก ที่ตอนนี้โตมาเป็นเจ้านาย และยังคงกดขี่มาร์ตี้เหมือนเดิมแล้วนั้น นักแสดงที่มารับบทนี้ก็จะเป็นฟลีมือเบสจากวงดนตรีชื่อดังอย่าง Red Hot Chili Peppers ซึ่งทางฟลีก็ถือเป็นหนึ่งในนักดนตรีที่ชอบแวะเวียนมาแสดงภาพยนตร์บ่อยมากๆ และบทดักลาส เจนิดัลส์ก็จะยังไปปรากฏในช่วงจบของภาพยนตร์ภาคต่อไปด้วย
Come on. Stick your card in the slot.
Biff Tannen Pleasure Paradise ในตอนที่มาร์ตี้เดินทางมาเจอ Biff Tannen's Pleasure Paradise ของ Biff ในช่วงปี 1985 นอกจากคาแรคเตอร์ของ Biff และสถานที่นั้นจะถูกออกแบบมาให้คล้ายกับโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งในอดีตเคยเป็นราชาอสังหาริมทรัพย์ และเจ้าของโรงแรมชื่อดังแล้ว สถานที่ของโรงแรมดังกล่าว ก็จะยังตั้งอยู่ในพื้นที่จุดเดียวกันกับศาลของฮิลลารีอีกด้วย โดยจะสามารถสังเกตได้จากหอนาฬิกาที่ใช้งานไม่ได้หลังป้ายไฟนีออนที่บิฟกำลังจุดซิการ์ด้วยธนบัตร 100 ดอลลาร์ซึ่งกำลังลุกไหม้ มันจึงเป็นไปได้แล้วว่าในเส้นเวลานี้บิฟน่าจะมีสถานะเป็นเจ้าเมือง และกฎหมายก็ไม่มีค่าในยุคนี้อีกต่อไป สาวๆของบิฟหากสังเกตข้อมูลในพิพิธภัณฑ์ของ Biff Tannen's Pleasure Paradise เราจะสามารถพบได้ว่าหลังจากที่ Biff ได้พบกับความร่ำรวยแบบสุดขีด เขาก็จะเข้าไปพัวพันกับนักแสดงสาวเซ็กซี่แห่งยุคหลายคนมากๆ ก่อนจะมาแต่งงานกับลอเรน ไม่ว่าจะเป็นเจนแมนสฟิลด์หรือมาริลินมอนโรซึ่งทั้งสองถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความเซ็กซี่สตาร์ในยุค 0160 แทบทั้งสิ้น แต่ที่น่าแปลกใจกว่านั้นก็คือในโลกของความเป็นจริง ทั้งสองนักแสดงก็ต่างล้วนเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ หรือเหตุการณ์ลึกลับทั้งที่กำลังอยู่ในช่วงวัยรุ่นหมดเลย มันจึงเสมือนเป็นการเปรียบเทียบว่าใครก็ตามที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับบิฟก็ล้วนจะมีชะตากรรมจบลงไม่สวยแทบทั้งสิ้น บิลฟอร์ด แม็กด็อกแทนแนนแม้ว่าบิลฟอร์ด แม็กด็อกแทนแนนหรือบรรพบุรุษของเบฟจะปรากฏตัวออกมาเป็นวายร้ายในภาพยนตร์ภาคที่ 3 แต่เราก็จะสามารถสังเกตเห็นเขาได้ในพิพิธภัณฑ์ของบิฟแทนแนน Rancho Paradise ซึ่งการที่ภาพลักษณ์ของตัวละครในภาคนี้และภาคต่อไปถูกสร้างออกมาไม่เหมือนกัน มันก็เป็นเพราะว่าในตอนถ่ายทำภาพยนตร์ภาคที่ 2 ทางทีมงานนั้นยังไม่แน่ใจว่าจะดีไซน์บิลฟอร์ด แม็กด็อกแทนแนนออกมาให้มีหน้าตาแบบไหน พวกเขาจึงใส่รายละเอียดแบบผ่านๆไปก่อน แล้วค่อยไปแก้เอาทีหลังแทน
With his great-grandfather, Buford Mad Dog Tannen, fastest gun in the West.
ภาพยนตร์ที่บิฟดู ในภาพยนตร์นั้นจะมีฉากที่บิฟในเส้นเวลาปี 1985 ซึ่งบิดเบี้ยวไปแล้วนั้นกำลังดูภาพยนตร์เรื่อง A Fistful of Dollars ซึ่งเป็นหนึ่งในผลงานคาวบอยตะวันตกของคลินต์ อีสต์วูดในปี 1967 โดยในภาพยนตร์นั้นจะมีฉากที่ตัวเอกของคลินต์ อีสต์วูดซึ่งเป็นชายไร้นามเอาโล่เหล็กมาซ้อนในผ้าคลุมพอนโชก่อนจะไปดวลปืนกับศัตรูจนรอดมาได้ ซึ่งมันก็จะเป็นมุกเด็ดที่มาตีกำลังจะเตรียมไปใช้ในตอนข้ามไปยุคคาวบอยอีกด้วย Mom, is that you? ในตอนที่เจนนิเฟอร์ตื่นขึ้นมาที่บ้านของเธอในเส้นเวลาปี 2015 มาลีนลูกสาวของเธอก็จะเดินเข้ามาเรียกเธอว่า Mom, is that you? ซึ่งนี่จะถือเป็นประโยคเดียวกันกับที่มาตีจะต้องพูดขึ้นมาทุกครั้งในภาพยนตร์แต่ละเรื่อง ตอนที่เขาถูกน็อกและตื่นขึ้นมาในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยเสมอๆ จนกลายเป็นคำพูดและฉาก signature ไม่แพ้เวลาที่บิฟในแต่ละยุคต้องขับรถชนปุ๋ยคอกเลยนั่นเอง วันที่ที่ผิดในตอนที่ด็อกบราวน์ขับรถไปช่วยมาร์ตี้มาจากโรงแรมแล้วนั้น หน้าปัดของเดโลเรียนจะทำงานผิดพลาด จนระบุปลายทางว่าเป็นวันที่ 1 มกราคม ปี 1885 ออกมา แทนที่จะเป็นปี 1985 ซึ่งในตอนนั้นเองด็อกบราวน์ก็คงจะยังไม่เอะใจ และคิดว่าเดี๋ยวเขาค่อยกดปุ่มแก้ไขเอาก็ได้ แต่ท้ายสุดแล้วมันก็กลายเป็นจุดผิดพลาดจริงๆ ที่ทำให้เขาต้องเดินทางไปในยุคคาวบอยแบบไม่ได้ตั้งใจในช่วงท้ายเรื่องแทนซะอย่างนั้น นิกสันได้เป็นประธานาธิบดีต่อในเส้นเวลาปี 1985 ที่บิดเบี้ยวใหม่ หนังสือพิมพ์ที่มีรูปข่าวของด็อกบราวน์กำลังถูกจับกุมนั้น เราจะสามารถพบเห็นข้อความ Nixon to seek a fifth term ปรากฏออกมาได้ ซึ่งมันจะสื่อถึงว่าในปีนั้น ริชาร์ด นิกสันจะยังคงชนะการเลือกตั้ง และแย่งชิงตำแหน่งประธานาธิบดีมาได้เป็นสมัยที่ 5 ทั้งๆที่ในโลกของความเป็นจริง เขาจะหมดสิทธิ์ไปนานแล้ว และมันก็จะหมายความว่าเรื่องอื้อฉาวของคดีวอเตอร์เกตที่เขาก่อขึ้นในยุค 70 มันก็แทบจะไม่สามารถโค่นล้มเขาได้
Our only chance to repair the present is in the past.
At the point where
ปัญหาเกี่ยวกับจอร์จแม็กฟลาย การนำตัวของจอร์จแม็กฟลายมาปรากฏตัวในภาพยนตร์ภาคนี้ จะถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดพลาดมากๆของทีมงาน เนื่องจากจอร์จที่เราได้เห็นจะไม่ได้มาจากตัวนักแสดงอย่างคริสปินโกลเวอร์ เนื่องจากเขาปฏิเสธที่จะมาแสดงในภาคต่อ ทางทีมงานจึงไปเอานักแสดงอย่างเจฟฟรีย์ไวส์แมนมาสวมชุดและผสม footage เก่าๆของคริสปินโกลเวอร์จากภาพยนตร์ภาคแรกเข้าไป จนกลายเป็นคดีฟ้องร้องใหญ่โต ก่อนจะจบที่คริสปินโกลเวอร์ชนะคดีแล้วรับเงินก้อนโตไปในท้ายที่สุด ชื่อตำรวจ เจ้าหน้าที่ตำรวจสองคนที่ชื่อริสและโฟลีซึ่งปรากฏตัวออกมาในตอนต้นของภาพยนตร์ ก็จะมีความพิเศษตรงที่ว่านี้จะถือว่าเป็นชื่อที่ผู้กำกับโรเบิร์ตเซเมคิสและผู้เขียนบทบ๊อบเกลมักจะใช้สำหรับตำรวจหรือเจ้าหน้าที่รัฐบาลในภาพยนตร์ที่พวกเขาเขียนขึ้นมาอยู่บ่อยๆ ฉากของบิฟที่ถูกตัดออกไป ในภาพยนตร์ภาคนี้จะมีฉากของบิฟที่โดนตัดออกไปจากภาพยนตร์อย่างฉากที่บิฟในวัยชราเดินทางข้ามมาในปี 2015 หลังจากที่ขโมยเดโลเรียน และเอาหนังสือปูมกีฬาไปให้ตัวเองในตอนหนุ่มมาแล้ว ก่อนที่ตัวเขาจะบาดเจ็บและค่อยๆจางหายลงไป แบบสถานการณ์ที่มาร์ตี้เคยเจอในภาพยนตร์ภาคแรก ซึ่งปริศนาที่ว่าทำไมบิฟถึงบาดเจ็บ ก็จะมีการระบุเอาไว้ว่าในตอนที่เขาข้ามเวลา เขาจะถูกลอเรนยิงเข้าไปหนึ่งนัด แต่แนวคิดและฉากเหล่านั้นก็ได้ถูกลบออกเนื่องจากมันรุนแรงเกินไปนั่นเอง
Doc Brown invented a time machine.
ข่าวปี 2015 ในหนังสือพิมพ์ USA Today จากปี 2015 นอกจากจะมีข่าวของลูกมาร์ตี้และกริฟที่โดนจับไปแล้วนั้น มันก็จะยังมีการพาดหัวข่าวที่น่าสนใจหลาย ๆ เรื่องปรากฏออกมาด้วย อย่างเช่น Washington Prepares for Queen Diana Visit ซึ่งจะเป็นการเปลี่ยนประวัติศาสตร์ไม่ให้เจ้าหญิงไดอาน่านั้นเสียชีวิต และยังคงสุขภาพแข็งแรงมาเสมอ จนสามารถเดินทางไปเยี่ยมเยือนแขกที่อยู่ต่างประเทศได้ตลอด นาฬิกา หากสังเกตดีๆ เราก็จะยังคงพบว่านาฬิกาบนศาลกลางเมืองที่ด็อกบราวน์ทำให้เสียหายใน Back to the Future ภาคแรก มันก็จะยังพังเหมือนเดิมในปี 2015 เนื่องจากทางสภาเมืองน่าจะคิดว่ามันเป็นร่องรอยจากประวัติศาสตร์ และก็คงไม่อยากจะเข้าไปแก้ไขอะไร เทอร์รี่ ในช่วงปี 2015 คนที่พูดจนเป็นแรงบันดาลใจให้มาร์ตี้ซื้อหนังสือสารานุกรมกีฬา Great Sport Almanac อย่างเทอร์รี่ จนมาร์ตี้อยากที่จะย้อนเวลากลับไปเพื่อเดิมพันกับทีมกีฬาจนทำให้ตัวเองร่ำรวย ซึ่งถ้าหากสังเกตดีๆ เทอร์รี่นั้นก็จะเป็นช่างซ่อมรถยนต์ที่ร้าน Western Auto ซึ่งเป็นช่างซ่อมรถเปิดประทุนของบิฟในปี 1955 คันเดียวกันกับที่ตัวบิฟขับไปชนกับปุ๋ยคอกนั่นเอง
I wish I could go back to the beginning of the season, put some money on the Cubs.
I just meant Miami.
โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับข้อเท็จจริง และสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน ในภาพยนตร์ Back to the Future Part 2 ที่ยังคงสนุกครบรสตามสไตล์วิธีการนำเสนอไอเดียของภาพยนตร์เหมือนเดิม แถมในภาคจบที่กำลังจะตามมานั้น ภาพยนตร์ก็ยังเล่นใหญ่ ด้วยการเปลี่ยนยุคไปยังโลกคาวบอยตะวันตก จนฉีกแนวจาก 2 ภาคแรกอีกด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีรายละเอียดสำคัญ หรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจจาก Back to the Future Part 2 ปี 1989 นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันไว้ได้เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่เราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ